สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Far Cry 3 กับผมแน็กเหมือนเดิมนะครับ โอเยเดี๋ยวดีเฮลโอเค วันนี้ผมจะมา สอนล่าฉลามนะครับ ช่วงนี้จนต้องการเงิน เขาว่ากันว่าเนื้อฉลามขายได้ราคาดีอยู่ โอ้โห นี่ผมก็จะมาล่ามัน คืนนี้วะ ผมจะมาสอนที่เล็กๆน้อยๆครับ เกี่ยวกับการล่าฉลามง่ายๆ ง่ายจริงนะ ง่ายมาก นะครับ หาก่อน โอ้เงียบเกิน ชื่นใจ หากล้องกันกล้องกดอะไรวะ อ๋อกด Z ทำไมวันนี้ไม่มีสักตัวเลยวะ รับไม่ได้ รับไม่ได้ เฮ้ย โอเคครับ ผมเจอแล้วครับ ขั้นแรกกด Z ขึ้นมาแล้วก็มาร์ค หัว ปลาฉลามที่เราจะการล่าก็ ยิง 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 แล้วก็ลงไปเก็บเนื้อเลย โอ้โห เป็นวิธีการสอนที่ง่ายมาก จริงผมไม่ต้องสอนผมก็รู้เลย กด E ครับ เรียบร้อยได้แล้ว เท่านี้เราก็จะได้เงินแล้ว อ๋อ เฮ้ยเจอเรือ วันนี้ผมมาล่าสัก3ตัวแล้วกัน เจออีกตัวละ เรียบร้อย อะไรดีอะไปล่าไปฆ่าตัวที่อยู่ใกล้ๆฝั่งมากที่สุดจะดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องอยู่ในน้ำนานๆ ถ้าอยู่นาน ตัว ฉลามตัวอื่นจะเห็นแล้วจะมาแดกเราได้ ตัวที่สอง กด E อ่ะ E ดิ เรียบร้อยเฮีย สังเกตว่าถ้าอยู่ในน้ำเราจะแล่เนื้อช้ากว่าปกตินะ หรือเปล่าวะ เจอละ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ โอ้โห 2ตัวเลย 2ตัว โอเค รู้สึกจะอยู่ไกลเกินเนาะ อ๋อไม่ไกลเว้ย โอเค ถ้ามีอีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆอ่ะลงน้ำจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ไกลจากระยะ ลงไปเก็บได้เลย ถ้าอยู่ใกล้ๆเราจะโดนแดกนั่นเอง ไม่ต้องสงสัยมากนะ โอเค โอเคนะครับ โอเค แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ก่อนจบมันไส้มานานแล้ว ขอคราฟเลยนะ ธนูระเบิด มันไส้ มันไส้ มันก็ด้วย เห็นกูเหรอ พวกเดียวกันกูไม่เว้น ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย